ครับนี่คือภารกิจของภารโรงโรงเรียนบ้านเหล่าวังภูนะครับ ถึงว่าเทศกาลว่าโรงเรียนหยุดก็ตามครับ แต่ว่าภารโรงบ่มีหยุดนะครับ มาทำภารกิจอยู่ตลอด ครับในช่วงนี้หญ้าทางบริเวณโรงเรียนก็ รก หลายขึ้นหลายก็จังซั่นแล้วแม่นว่า โรงเรียนสิหยุดหรือว่าโรงเรียนสิปิดก็ตามภารโรงก็มาทำหน้าที่ ทำความสะอาดให้กับโรงเรียนอยู่บ่ได้ขาดนะครับ นี่คือการ ทำงานของภารโรงบอย โรงเรียนบ้านเหล่าวังภูเนาะครับ กลับมาเฮ็ดได้แล้ว หลายมื้อแล้วครับ ครับนี่ไปเบิ่งหม่องหรือว่าสถานที่เรา เสร็จมาแล้วเนาะครับ ก็มี ทางหลังทางหลวงพ่อ ปู่ดำพุ้นละการเสร็จเอาไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับนี่ก็คือ ที่ ภารโรงเนี่ยมาทำความสะอาด ในช่วงเทศกาลหรือว่าในช่วง ปิดเทอมของโรงเรียนบ้านเหล่าวังภูก็บ่ได้ขาดเนาะครับก็มาเฮ็ด ทำความสะอาด อยู่ประจำ ในช่วงนี้ก็คือต้นไม้ก็งามขึ้นมาทางภารโรง ก็จังได้มา ตัดมาแต่ง ก่อนที่โรงเรียนสิ เปิดบ่ฮู้ว่าสิเปิดได้ช่วงใดครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็คือมีโรค อันตรายร้ายแรงหลายก็คือ โควิดเนาะครับโรคโควิด พยาธิใหญ่โควิด จังซั่นแล้ว ก็ในช่วงว่างๆของภารโรงว่างหรือบ่ว่างก็ตามเนาะครับนี่คือ ภารกิจของภารโรงทำหน้าที่ ดีที่สุดล่ะครับสำหรับ ในช่วงนี้ ครับนี่คือบริเวณ หลวงปู่ ครับเห็นอยู่นี่ก็คือ หลวงปู่หลวงพ่อ ปู่ดำของเฮา ผู้เพิ่นปกปักรักษาใน เขตโรงเรียนครับ อาคารพักอาหารนี่ก็คือโรงเรียน ชุมชนของเฮาครับเหล่าหัวภู โรงเรียนบ้านเหล่าหัวภูเนาะครับคือเต็มครับนี่คือพื้นที่ โรงเรียน ครับ พื้นที่สนามกีฬาก็มี พร้อมเนาะครับในการที่ให้นักเรียน ที่ บ่หลายชีวิตปานใด ได้ศึกษาต่างๆบ่ว่าสิเป็นฝ่ายกีฬาการศึกษา ครับภารโรงก็ได้ทำหน้าที่ ตัดต้นไม้ ปรับภูมิทัศน์ให้งามขึ้นให้ดีขึ้นนะครับ ในช่วงระยะเวลาในช่วงเวลาที่ปิดเทอมอยู่ ครับนี่ก็คือ ภารโรงได้มาทำหน้าที่ ถึงว่าสิว่าแดดก็ตามบ่แดดก็ตามเนาะครับ เมื่อ ต้นไม้ ในบริเวณ โรงเรียน หม่องรับผิดชอบของครูภารโรง ทางภารโรงก็ได้มาทำภารกิจ ให้ ต้นไม้ ต้นหญ้า หรือว่าให้ต้นหญ้าต้นไม้ให้ เตียนหน้าเบิ้งหน้าแยงเนาะครับสำหรับในช่วงระยะ ปิดเทอมแล้วครับ ครับนี่คือ ที่โรงเรียนบ้านเหล่าภูอำเภอเมืองสรวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขต 2ครับ ครับนี่คือสกอร์บอร์ดเพื่อว่าจะได้ลงรายงานแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ช่วงสอบช่วงเปิดปิดเทอมบ่ปิดเทอมเอาพายุหัวกุดมาค่อยๆพัดเอา แบบนี้ไปจ้อย ครับผู้ใต้ถ้ำนั่งบ่ทันไปเนาะครับ ครับนี่คือรายงานสภาพ พื้นที่โรงเรียนบ้านเหล่าหัวภู ให้พี่น้องบ้านเฮา พี่น้องเฮาได้ทราบนำกันเห็นนำกันเนาะครับ ครับนี่ที่ว่าเป็นโรงครัวหรือห้องอาหารของโรงเรียน บ้านเหล่าหัวภู กะแม่นเนาะครับ อาคารอเนกประสงค์ ศิษย์เก่าร่วมใจปี 52 เดี๋ยวนี้กะ 64ครับได้ 12 13 ปี มาแล้วเนาะครับ 11 12 ปีแล้วละว่าเรื่องพื้นที่ อาคารหลังนี้เนาะครับที่ได้สร้างได้เฮ็ดมา ครับนี่ก็คือ ที่เป็นโรง ศาลาอเนกประสงค์ เพื่อต้อนรับพี่รับน้องรับแขกที่มาเยือนหรือว่า กินอาหารพักเที่ยงของทางคุณครูผู้คนได้มา ดูแลลูกหลานบ้านเราผู้นะครับ ครับอีกจักหน่อยครับนี่ก็คือภารโรงตัดใบไม้ใบหญ้านำเขตรับผิดชอบนะครับบริเวณโรงเรียน ก็จัง แจ้งข่าวถ่ายทอด ครับคนผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีงาม นะครับพี่น้อง คุณพวงเฮาได้ทราบนำกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับ ขอสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านทุกคน ผู้เฒ่าสนามชัยสเตชั่นครับ สวัสดีครับ